สวัสดีครับ วันนี้เรามา อ้อบึงไม่ครับ มันต้องซื้อครับเพราะว่า โรค โควิดเยอะแล้วใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ถึงเวลาที่ต้องซื้อ ครับ ตัวนี้คนใส่หลายครับ ตัวแปดสี่ห้า
เรียนเรียน เนี่ย
เห็นบอก พี่เรายังบอกว่าตัวแพงบางทีมันก็ไม่ได้เข้ากับเสียงของเรา
อืม
ถ้าเราเสียงทองบอกใช้ตัวแพง ลองไปลองไปเสียงทองด้วยก่อน
มันมันมันบ่เป็นทำไมแล้ว
ใช่ครับถ้าถ้าเก้าสี่ห้า
ลองไหม
ลองครับ เอามาลองเลยครับ
อืม ถือใจว่ามึงนะ
เอาหัวปักได้ปะ
อื้อหือ
พี่ครับ
ไม่
ตัวตัวตัวแพง
หัวไฟเนี่ย
จะเป็นสามร้อยสามร้อยเก้าสี่ห้าสามหมื่นเก้าพันเก้า ตัวนี้มันจะ มันจะ เวลาใช้งานร่วมกันหลายเครื่องอ่ะมันจะได้ใช้ได้เยอะกว่าช่องมันเยอะกว่า
อืม อืม
แล้ว เสียง
แต่ว่าเสียงมันเหมือนกันแต่ว่าสมมุติเอาไปใช้แบบในคณะใหญ่ๆหลายตัวเงี้ย
อ๋อ
มันใช้ได้หลายตัวกว่าแต่แบบอันนี้ใช้ไปหกตัวมันอาจจะชนกันละอันนี้ใช้ได้เป็นสิบอะไรเงี้ย
เมื่อมันพอแล้วแนะนำแนะนำยังไง
นี่สามหมื่นกว่าเลยเหรอ
จิบจิบก็ลองมึง
มันจะต่างกันเรื่องคลื่น
แล้วมึงเปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหมพี่ เอาตัวใหม่มาใส่
ตัวไม้เปลี่ยนได้หัวใช่ไหม
ครับ
หัวเปลี่ยนได้
อันนี้เราเอาหัวมาเปลี่ยนให้
ใช่
อันนี้จะเป็น
เก้าสี่ห้า จริงๆเก้าสี่ห้ากับแปดสี่ห้ามันเป็นหัว pattern เดียวกัน ความละเอียดเก้าสี่ห้ามันเยอะกว่า
อืม
อ๋อ
มันจะคมกว่า
อืม
เช็คเช็ค เช็ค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  ต่างกันอยู่
นั่นนะ
ต่างกัน
เซนส์มันเร็ว
เช็คเช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสาม
ช้ากว่านี้
สี่ เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คเช็ค ต่างกันอยู่ เนาะ
อืม
หรือ
มันจะเร็ว
เช็คเช็ค
ลองสลับดู กดเร็วก็ได้
อันนี้ต่างกันกี่บาทครับ
ถ้าเป็นซีรีส์นี้มันต่างกันไม่กี่พันนะแปดสี่ห้า
เช็ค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 ต่างเลย
มันจะไว
ต่างเลย
อันนี้ดิมันเร็วกว่า sensitivity สูงกว่า
อืม
ถ้ามีงบก็ใช้รุ่นสามร้อยถ้ารุ่นสามร้อยมันจะคนที่ทำเราจะมีหูฟังฟังเราได้ด้วย
อื
แล้วก็ช่องมันจะแคบกว่าเวลาไปใช้มันซอยได้เยอะไม่ต้องไม่เบียดกับคนอื่น
ม
อืม
ถ้าเป็นรุ่นสามร้อยนะ
เอาละครับ
ยิงเพิ่มไม่ถึงหมื่นมั่งสองหมื่น แปดเก้าพัน
มีสอง
ใช่
รุ่น
ถ้าหัวมีสองรุ่น เก้าสามห้าเก้าสี่ห้าแล้วก็แปดสามห้ากับแปดสี่ห้า
ที่ใดอันนี้ตัว
อันนี้คืออะไรก็สี่ห้า
งาน
เก้าสี่ห้าก็สองเจ็ดเก้า
รุ่นของ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าถ้าเป็นสามร้อยก็สามหมื่นเก้าพันเก้า
อันนี้จะดูดแล้วก็เร็วกว่า
ใช่ครับ sensitivity สูงกว่า
ลองชัวร์ป่ะ ให้กว่านี้เนาะ
อืม
หมายถึงว่าแต่แต่มันก็พอใช้แล้วแหละแต่ว่าหมายถึงว่า เพื่อเขาอยากซื้อแบบ ให้มันจบไปกว่านี้
อืมเพราะมันซื้อทีเดียวนั่นล่ะ
อืม
ว่าหมาย
อันนั้นของมู่นั่นมันก็เป็นตัวสีเขียว
ช่องไหนนี่
พี่ครับนี่นี่ช่องงี้ครับ
จังไงคนติดตามมาเกินไปเลยทุกวัน
อืม ช่วงนี้ประชุมประชุมกันดูใช่ไหมช่วงช่วงนี้ครับวางแผน นี่นะครับบุคคลเบื้องหลัง จิรพันธ์วันแฟน อี พี หนึ่งผ่านไป บุคลากรครับมีแต่ไม่รุ่นรุ่นครับ
อี พี สองก็กำลังจะผ่านไปนะครับ
ตั้งเป้าไว้จะเลยครับ อี พี สอง
ตั้งเป้าไว้พันหาครับ
อืม
พันหาร้อยคน แต่ก็ น่าจะได้อยู่เพราะว่า แรงสนับสนุนกำลัง กำลังใจกำลังดีอยู่ครับ
สุด
ก็ขอให้ติดตามผลงาน ตลอดไปอันนี้ก็เพื่อ เพื่อเสียงเพื่อผลงานเพื่ออย่าง ต่อไปข้างหน้าคือ บางทีมันมันต้องได้ซื้อครับเพราะว่า โควิดเขาจะไปใส่รวมกันบ่ได้แล้วคือมันเป็นของใช้ทุกวัน คือเขาต้องได้ใส่ทุกมื้อมันเป็นของใช้ส่วนตัวอยู่แล้ว นะครับ ไม่เป็นไรครับมันคือการลงทุนอยู่แล้วเนาะ ใส่ได้อีก ห้าปีสิบปีคันอยากได้ตัวใหม่ก็ยังเปลี่ยน
ๆถามว่าห่างเนาะ
ถ้าบ่ห่างแต่ตอนนี้ลองชั่วมันก่อน
ใช่ครับ
ลองชั่วดูก่อน
ของทีวี
นี่ครับ เจ้าสาวครับ เจ้าสาวครับ มาตัวไหนตัวนี้เนาะ
แม่นอันนี้เก้าสี่ห้าอันนี้จะแพงกว่า
แต่ว่า ช่างน้ำมัน
แพงแพงกว่าเท่าไหร่ก่อน
ช่างน้ำมันหลุดดี เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งถ้าถ้ามันขึ้น แต่มันขึ้นไวไฟมันหลุดดี
อ๋อ
กับตัวตัวของตัวไฟเดที่ว่ามันเป็นคลื่น คลื่นตัวใหม่นะที่ว่าเลือกสวิตช์ได้สองคนที่
เจ้าของไอ้บัวต้องหลุดเนี่ยครับ
อ๋อคือคือมันมันมันมีแบบแค่สำคัญวะ ตอนนี้มันบอก
แล้วเนี่ย รุ่นราคาแบบ
เช็ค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  ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
อันนี้ของตัวเก่าเนาะ
แม่นอันนี้หัวตัวเก่า
เดี๋ยวซี่เปลี่ยน
อ๋อ
อ๋อมันนี่เองเหรอ
นี่เดี๋ยวกดมิวอยู่ที่เดี
สองหัว
ขออนุญาตลอง
ว่ากดมิวอยู่เนี่ยอยู่หัวไม้นี่
อืม
แต่อันปุ่มที่เขากดเด่นอยู่นั่นนะที่ว่ากดปุ่มมิว
เช็ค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 นะ ตั้งกันอยู่ดิ
เอาทั้งสองหัว
เยอะเลยล่ะ
บ่แม่น บ่ว่าทั้งสองหัว เอาทั้งสองรุ่นสิบ่ทั้งชั่วทั้งมื้อใดอยากลองชั่วก็ลองชั่วมื้อใดอยากลองเส้นก็ลองเส้นสิบ่
แม่น
ใครอยู่เอาไปใส่หมอลำบ่ได้ใส่สติง เช็ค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  เช็คเช็คเช็คอันนี้มันใหญ่ๆหนาๆเนาะ
ใช่ครับถ้า
เหมือนเหมือน
ถ้าของชัวร์มันออกเสียงหนาอยู่แล้ว
เช็คเช็ค
คิวแปด
เช็คเช็คเช็ค เช็คทดสอบเช็คเช็ค
เครื่องเครื่องตัวนี้เครื่องน้ำ
บ่รู้ว่าเป็นตัวนี้ว่าแต่ว่าไม่อะบ่รู้
เอาคือ อันแซงสีได้เลยบ่
ใช่ครับของเซนก็เหมือนกัน
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
ม้วนเลย
หาแปดก็เป็นหาแปด
คือยังไม่ไอ้หนองสิบ่
เนี่ย
เช็คเช็คหนึ่งราคาเนี่ยครับ
ราคาสองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าตัวนี้อะ เท่ากันเท่ากับเก้าสี่ห้าใช่
เท่ากันเลยใช่ไหมครับ เช็คหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ของกูมันใช่หัวตัวนี้
สวัสดีครับ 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 ไปส่งมาอย่างมัน
อันนี้มันจะเป็นเหล็กไง
เออเอาเส้น
อันนี้ก็ยังคนก็ยังพิธีกรบอกว่า
อ๋อ
หมายถึงว่าแบบเหมือนพญดิต
ใช้ทั่วไป
พญดิตปฐมจะแบบ เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็คเช็ค เอาเส้นเลยครับ
ปะ
ได้
ปะเอาหัวตัวนี้ไปเปลี่ยนใส่ไม้ตัวนี้
ติดหัวป่ะล่ะ
อ่าครับ
มันเป็นว่า
เอาหัว
เลือกคู่เลยครับ
ครับเอาเก้าสี่ห้า
Sensitivity มันจะสูงเกินไปทำยาก
อืม
ลูกค้าก็มาเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นเส้น
ของหมายถึง
ของ clean เนี่ยแหละ
ต้น body มันสวยเนาะ
มันเหมือนเซนครับ
พวกสีพวกอะไรเงี้ย
เราก็ฮู้ว่าคนไทยมักรูปลักษณ์อยู่แล้วเนาะ
อ๋อ สีใช่ไหม
สี
อ่ามันมัน custom สีได้
เอากับสีดำก็ได้เขามันเบื่อสี
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาคัดตอมให้เองก็ได้สเปรย์
แต่แรกก็งามสีบอดบอดมันลอกเลย
เพราะมันได้มาก
มันตั้งชื่อก็ได้นะ ตั้งชื่อ
อืม
ตั้งไหม
ตั้งตั้งเลยครับตั้งยังไงครับ
ต่างต่าง
ต้องตั้ง ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ อันเนี้ย เอ เอฟ out มันตั้งได้อีกนะ ถ้า ถ้า แบบเมื่อกี้มันจะค่อนข้างแรง แต่ตั้งเป็นศูนย์ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเราค่อยไปเซตกับมิกเซอร์เอา
เฮ็ดได้บ่ หรือพี่ตั้งไว้
ได้
พี่ตั้งไว้ให้เลยก็ได้ครับ
ก็ตั้งไว้ศูนย์ดีกว่า ก็เพราะว่าบางทีถ้าตั้งบวกไปเยอะถ้ามอนิเตอร์มันจะ
อืม
feedback
มันลูกไหมมันมันทะลุ
ชื่อ
มาร์มาร์ค
มาร์คมาร์คครับ
มาร์ค
M A R K
อืมไปกดได้เลยนะ
ชื่อของ
อืม ชื่อคนอื่นล่ะ
ถึงว่าหรอ
บ่รู้บ่รู้
บ่มันมักเลย
มัก มักคือ
เอ่อ เดี๋ยวให้เราตั้งไว้ก่อนตัวตัวใหม่นี่คือมันปรับได้ใช่ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวก็เอามา sync กันชื่อมันก็ไปได้เลย ทั้งทั้งคลื่นทั้งอะไร
ปรับแบบว่าความเบาความแห้งความดูดความอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ก็
ปรับอยู่นี่ได้อีก
sensitivity high low ใช่ครับปรับได้
ปรับอยู่นี่ปรับอยู่นี่ได้
ใส่บ่เป็น
หรือแต่ถ้าเมื่อกี้ลองก็คือค่า standard มันลองเอาไปใช้ดูก่อนก็ได้ ผมมีคลิปที่ตั้งมาอยู่ มันก็จะมาขึ้น ขึ้นชื่อเหมือนกันมา
แสดงความเป็นตัวตน
จะไปปรับคอยปรับแห้งเบิ่งให้เด้ แบบเวลาแบบ
อ่า sensitivity A เอ เอฟ out ก็คือไอ audio ครับ เมื่อกี้ที่บวกมาตั้งไว้ศูนย์
ตัวตัวซินในในตัวนี้ตั้งไว้เท่าไหร่พี่ เห็นไหม
ขอกล้องอันนี้หน่อยพี่
อ่ะไปเห็นน้องนะ